ไม่เป็นไรขอด้านนี้
ขอได้เข้าไปครับ
ไม่ก่อน ใครกลัวไม่เลย
ไม่หลบหน่อย เราเอาลงก่อน
ขยับเข้ามาหน่อยได้
ได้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 
มันใกล้ไปไหม มันใกล้เราใกล้น้องไปไหม
พี่ขยับหน่อยผมพี่
มันใกล้เราไปไหมไม่ได้ไหมมันใกล้ไปไหม
มันใกล้เกิน
ใกล้ไปไหม
มันใกล้เกินอ่ะ
เอาตรงนี้ได้ไหม
โอเค
ครับซ้ายครับ
ซ้าย โอเคโอเคโอเค
ซ้ายยาวๆเลย
ตาหันหน้าเข้าหาไฟหน่อยนะอย่าให้หน้ามืด
หนูต้องทำอะไร
เพราะเมื่อวานบอกให้มาให้กำลังใจไงก็เลยมา ใช่ไหม
สวยมาก
ขอด้วยขอด้วยขอช่อง
ที่ลางานมาหา ใครลางานมาบ้าง
มาป่วยมา
ป่วย
สวยสวย
พี่ไม่มีเรียนนะ
ไม่มีเรียน
อ๋อ
ปกติเขาทำอะไรกันหรอ
ได้เพื่อนใหม่ไหม ได้เพื่อนใหม่ไหม
อ๋อแยกกันมาแต่ว่าแบบเป็นแก๊ง JisuLife เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าคนละแบบว่าวันนี้แบบอยู่คนเดียวเป็นเด็ก คนอื่นเขาเป็นคู่ใช่ไหม แต่เราแบบว่าอยู่คนเดียวไง
โอเค
ได้ฝากตัวผู้กำกับบ้างยัง เอาหมุนช้าๆหน่อย
ระบบ อัตโนมัติ มาบ่อยๆจะได้ชิน
ว่าอะไรมันบังขอสักก้าวหนึ่งขอบคุณ
ได้
29ทำตัวว่างๆกันไว้
โอเค
29โอเค
ดูเรื่อง
จดก่อนจดก่อน
ที่นี่29ที่นี่
ที่เดิม
โอเค ดูเรื่อง
วันจันทร์เหรอ
ไม่แต่วันนี้ไง
หูหมาหูแมว
แบ็คเหรอ
หัวใจถึงใจ
ตาให้กำลังใจเรียนหน่อย
อ๋อสู้ๆกับการเรียนนะตาด้วย
พี่ตา slow ได้ไหมลูก ก็คือเดี๋ยวหนู react กับกล้อง ไม่ใช่ก็ทำตัวปกติ
อ่า
เดี๋ยวฉัน slow เอง 5 4 3ไป
เดี๋ยวเอาสโลเอง
แคทแคท
บอกไม้บอกมือกัน โอเคครับ thank you ครับ
พี่ตาข่าว
ชวนน้องไปออกรายการด้วยนะครับ
ลูกเจอกัน
ยังไม่โฟกัสเลยอ่ะ
อีกรอบอีกรอบ
ขอด้านนี้อีกทีค่ะ
คนยังไม่ทันโฟกัส
ซ้ายอีกทีค่ะ โอเคค่ะซ้ายทีค่ะ
เออมันไปแล้วเข้าเฟรม
เย้ เก่งมาก
เริ่มเรียนหรือยังเริ่มเรียนหรือยัง
ได้เลย เจอกัน
โอเคค่ะ เจอกัน29ใช่ไหม29ใช่ไหม
มีแล้วนี่มีแล้วนี่มีค่ายแล้วนี่ เอ้
กินระหว่าง29ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่หมดไหมเนี่ย
ใช่29งั้นจบก่อน
หมดไหม ติดเนาะ เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย